สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวแพรก็มานา หลังจากที่บ่ได้มาสองมื้อแล้วเนาะ ก็เลยมาเบิ่งข้าวในนาก่อน บ่มีฝนเนาะ นาเฮาก็ได้ ฝนก็เริ่มสิแบบ จักมันไปตกอยู่ไส หรือว่ามันเบิดหรือบ่ซี้เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งพ่อเพิ่นไปเอาปวก เอาปวกมาให้ป้า แล้วก็หมากผิผ่วนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เฮาก็เข้าดอนก่อน ตอนนี้เฮากำลังสิพาทุกคนเข้าดอน ไปเอาหมากผิผ่วน ขุยจิหล่อก็หลายๆ เด้ เอามาขุดขุยจิหล่อกันนี่เด้ นี่หมากอันนั้นบ่อันนี้นะ แล้วนี่นั่นป่าหน่อไม้หลาย มาไฮ่มานาเนาะ หาขุดจิหลอกจิหล่อ หาเห็ดหาหอน ตามภาษาแบบอยู่บ้านเฮาก็มีแต่แนวนี้ ดอนนี่ พ่อเพิ่นขึ้นเอาต้นหมากผิผ่วน เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งต้นหมากผิผ่วน นี่ก็เป็นทางเข้าดอน เพิ่นขึ้นไปเอาต้นหมากผิผ่วน ผู้ดี อีพ่อขึ้น <laughs> เอาต้นหมากผิผ่วน โอ้ หมากผิผ่วน ป๊าดโต คือได้หลายแท้ล่ะ มันยังบ่สุกเด้พ่อเอ้ย
ถุงยางนะ
ป๊าดโต เจ้าไปขึ้นแนวใด เจ้าลงแนวใดซะบัดนี้ มื้อนี้เฒ่า
ขึ้นตามมันกกมันจะ
เฒ่าพ่อเพิ่นขึ้นเอาต้นหมากผิผ่วนพุ้นนะ โอ้ ยังกะลิง <laughs> พอแล้วนะพ่อ เจ้าสิตกค่ะ เจ้าสิขึ้นไปเฮ็ดหยัง สูงกะดอกกะเดี้ย
สูงแล้วกูขึ้นนี่เลย
พอแล้ว ยากช้าแล้วจะตักต้นมันน่ะพ่อ
บ้า หน้าไปกินหยังค่ะ
โอ้ย มันมีตัวต้นเดียวซะบ่ พอแล้ว คือสิกินกะดอกกะเดี้ยแท้
ปลามันเพิ่มกินหยังนั่น
เออ
กินเบิด
อ้าว มันสุกมันก็หล่นบ่
หล่นกินเบิดแล้ว นกกินแล้ว
มื้อนี้ เฒ่าพ่อเพิ่นเก็บเอาต้นหมากผิผ่วนอยู่ข้างบน นี่ก็สาววลิน สาววลินเก็บเอาหมากมัน นี่นะ
วันนี้พัดลมกูบ่หานขึ้นได้ถึงเลย
มันลมนะ
ลม มันโอนปีแล้วนี่ป๊าด ກູວ່າມັນຊິລົງເບິດກູເລີຍ.
ມັນຫຼົ່ນເນາະ.
ມັນລົ້ມ.
ເອີ ມັນຫຼົ່ນ ຕົ້ນມັນ
ງ່າໄມ້.
ມັນຄືຢູ່ສູງແທ້ເນາະ ມັນເປັນເຄືອບໍ່ພໍ່? ອັນນີ້ເຄືອ
ເຄືອເດີ ເຄືອ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າຫຼີກແດ່ວ່າມັນຊິຫຼົ່ນໃສ່ຫົວມຶງນະ.
ຕິງເອົາກະເປົາໂຕມາຕິງກຸຍຖິ້ມນັ້ນນະ ເຮັດໃສ່ກັບມືມຶງກຸຍຖິ້ມໃສ່ ມັນຈະບໍ່ຫຼົ່ນຕິງ ເຮັດເປັນໂຕ່ງໄວ້ ເຮັດເປັນຖິ້ມເປັນເທິງໂລດ.
ຫຼີກລາພໍ່ໃຫຍ່ລາວຊິຖິ້ມລົງມານະ.
ເວີຍ ຍັງຂຶ້ນເອົາຕິງ.
ຍັງຂຶ້ນບໍ່?
ຍັງຂຶ້ນ ຈັບຄົນລະຊົນກັບຢູ່ວ່າ.
ປ້າ ມັນຊິຖືກຫົວຊຸມເຮົາ.
ບໍ່ຖືກ ກູບໍ່ໃຫ້ຖືກ ອອກຫົວປວກຫັ້ນ ບໍ່ໃຫ້ມັນຖືກຂີ້ດິນ ມັນຖືກຂີ້ດິນແຕກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ຍັງກະເປົາຂຶ້ນ.
ເອົາວ່າຈັບລະ.
ຍັບຄົນລະຊົນນີ້ນະ ມັນຊິຖືກແລ້ວ ມັນກໍ
ເອົາວ່າຈັບລະ ຈັບ ຈັບກ່ອນ.
ຈ້າ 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 ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເອົາລະຈັບ ເອີ ມານະແມ່.
ໃສ່ຖົງຢາງ ເກັບໃສ່ຖົງຢາງເອົາ.
ມັນເຕະ ໂອ້ຍ ໄຜຊິກິນເບິດກະດອກ. ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກຳລັງຊິເກັບໝາກຜິຜ່ວນ ໝາກມັນກໍເດ້ງໆຊີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາໄປກິນມັນສົ້ມ. ໂອ້ຍ ສາວວາລິນຢຽບໄປເລີຍ ນີ້ເນາະ ໝາກເພິ່ນກໍຊິເປັນປະມານນີ້. ພໍແລ້ວລະ ບອກພໍ່ໃຫຍ່ພໍແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ພໍ
ໄດ້ຊິກິນກະດອກກະເດຍ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງບອກໜຶ່ງ
ລະ
ມາ ມາໃສ່
ມາປະຖື ວາງໄວ້ໂລດ ມັນໜັກ.
ເອົາໃສ່ໄປໃນໃສ່
ມຶງດູ ຍຸກ ຍຸກກັນ ກິນຫຼານກູ.
ເຫັນເຂົາຂາຍຕະຫຼາດລາວ.
ຫຍັງ?
ເກັບເອົາເບິດຢູ່ເດີ ໝາກຫຼົ່ນມານັ້ນ.
ເອີ
ເບິດແລ້ວ.
ແນ່ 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 ແນ່.
ເນາະ ສາວວາລິນ.
ໂອ້ຍ ຫຳ
ຖອຍອອກລະ ມັນຊິຖືກຫົວນະ ຖອຍອອກ ຖອຍອອກ ມາ ມາ.
ແມ່ບອກພໍ່ມັນຈະມຶງ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກຜິຜ່ວນມັນສູງຂຶ້ນໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ນີ້ ນີ້ ມັນສູງໂພດເນາະ ມັນມີແຕ່ເຄືອ ມັນບໍ່ມີໝາກ ເຄືອມັນ.
ເຫັນບໍ່ໝາກ?
ເຄືອມັນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ເຄືອມັນ. ນີ້ ເກັບເອົາຕົ້ນ ແມ່ນຫຍັງພໍ່ ເຈົ້າໃສ່ເສື້ອເຈົ້າບໍ່?
แม่มึงนั่งขึ้นมาเขากินของพวกมัน
ตัดต้นมันโลด
โอ้ มีหยังกินจ้ะ เขาเคยกินอักชิพวน
พวกนี้อยาก
เอาไปให้มันสุกมา
ระวังเด้อพ่อเอ้ย
ระวังเด้อพ่อเอ้ย เนี่ยจะตกบ่ เอาไปเอง เจ้าอยาก ตก
ใส่เกิบแล่ลาเขาดอนนั่นเกิบนั่นน่ะ น้ำนั่น
เอาไปที่ขึ้น เออจ้ะ
พ่อแหละลงมา
โอ้ มันลงมา
อันนี้เนาะ เพิ่นกำลังสิลงมา
หาปวก เจ้าก็ที่เขาถ่ายคลิปปวกบ่
เออ ระวังเด้อพ่อเอ้ย
ระวังเด้อพ่อเอ้ย นั่นน่ะ นางนั่นกำลังดิบลงแล้วเนาะ
จับดีๆ นี่ จักเพิ่นสิอยากขึ้นไปเฮ็ดไปสังใด โอ้ เจ้าก็ลงค่อยๆ นี่ก็พอ เจ้าสิลงยังไวกะดอกกะเดียแท้ โอ้ย ปานลิง พ่อแม่พี่น้อง ลงเรียบร้อย
อ้าว
ปานลิงกระโดดลงกระโดดลง
ไป กูจะหาปวกได้บัดนี้
โอ้ มันยังบ่สุกกะปิดมัน
เอามากินส้มเลย เมื่อยุงหลาย หาปวก มันส้ม มันบ่สุก มันบ่หวาน
เอา พ่อลุงถือถุงเนี้ยที่ใส่เสือเอา
ให้กินส้ม
เอา แล้วสิใช้ตัวนี้นะ
ให้ นี่ให้แม่อีคำนาง ให้แม่อีคำนาง
เมื่อเด้อล่ะเด้อ มึงสิไปกับกูได้
โอ๊ย
เจ้าก็ถือผู้
กูสิไปหาปวก
สิมาเป็นหน้าปกไง
นี่เนาะ
ยืนพุ่นมาสิยืน
ล่ะถือพวงมันเฮา
แม่ก็ผักลงแล้ว
ถือขึ้นมา ถือขึ้นมา ละ แนมกล้องนะแม่ แนมกล้อง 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 ถือทั้งพวงนี่ เอาพวง เอามาพี้ เงายืนกับป้านี่ นี่ถือขึ้นจังซี่
หันหน้ามา กินหมากพริกป่วนนำกันเด้อสิ
เจ้าก็ไปซอยอีพ่อแล้วหาปวก
หาปวกหยัง
หาปวกไปที่ป่า
ป่าไปไหน
ป่าอยู่หนอง
ป่าเราปะ หลับนะ
ไม่อีสานนั่งได้อยากอีสานนั่ง
ไปย่างไปไหนทำนาไป
ฮะ
ย่างไปทำนา
ฮะ
ไปไปสิ
ไม่อยากไป
ไปกับป้าไป
สมบ่
พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้หมักพริกพวนไปที่เรียบร้อยแล้ว มันจะออกรสชาติแบบส้มๆเนาะ มันก็บ่ได้หวาน เพราะว่ามันยังบ่ได้สุกคัก เดี๋ยวสิเอามาจ้ำแจ่วกิน
กินให้เบิ่งดูอันหนึ่ง กินให้เบิ่งดูอันหนึ่ง แล่น เมื่อ
ดอนนี่แหละเอาเห็ดปวก ไปบ้านนั่นล่ะเนาะ
อืม
เอาก็เป็นใหญ่ไปหลายดอน
เออ ตอนนี้แหละ ออก
เดี๋ยวเขามาได้ยัง
โอ้ เขาบ่ได้เลาะหาทางนี้ เขาเลาะไปพู้น
บ่
เขาเลาะทาง
คนที่รอตอนนี้หลายๆ คนที่รอ นี่ไปคือ มันต้องพุดให้มันทางมันเลิกขนาดนั้นบ่ล่ะ
อืม
มันเลิกเนาะ
อืม
ลองแก้ก็ได้เด้อ ลองย่างเล่นนะ
บ่อยากไป
เดี๋ยวพี่จะปวด
ฮะ
จะปวดนี่
ยัง ยัง
กดน้ำให้มันแน่
ให้ขึ้นมา นะ ได้เสียงปากนะ ย่านหันเขา เงียบปานหยัง
เออ ดอนนี่เงียบโพด
เนาะ
มันโหด
เก็บไว้ลูก ลง ลง นั่น แกงไฟ เงียบกับไปสั่ง
ท่านเขาผู้เดียวก็อยากเขา
ยังจี้ไปอีกแล้ว
อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นหมักซาลี่เนาะ ซาลี่เขาปลูก
ยังโทรศัพท์เจ้า
นี่มันบ่ได้หมดนี่เนาะล่ะปลูกหมักถั่วนี่เนาะ นี่หมักถั่วออกไปเลย นี่หมักถั่วดินมันออกคือบางขุมมา คือมันถั่ว นี่เป็นหมักสาลี หมักสาลีมันก็ ไก่ตอดจนเบิด ใบมันน่ะไก่ตอดกินเบิดแล้ว
ไก่กินบวกมาเนี่ย
ไก่กินเบิดแล้ว
ไก่กินหัวบวกมาน่ะ
โอ้ ยมึงเนี่ยว่ามึง ฮะ
ไก่กินหัวบวก
มึงในล่ะเหลือแต่ใบเหลือแต่หากแล้วบัดนี้บ่ได้กินหมักสาลีมึงเนี่ยคือหลุดออกมาเบิดแล้วนี่ มันแต่นั่นนี่เลย
มันดีอ่ะ
บ่ได้กินหมักสาลี มันมาบะ
กินบันสลีนะนี่เห็นแต่หัวมัน
เดี๋ยวฝนสิตกเลยเห็นหมดมาก อันนี้เขาจ้าเอาแล้วนี่เขาจ้า นี่ต้นบักฮุง
เอาข้าวสาก อะไรฮะเอา
เอิ้นแม่เลิกมากินบักพวนเนาะ มันไปกินอยู่เตียงเฮาไปใส่เตียง
เจ้าว่า หมากนางเจ้าว่าเขายัง
เออนี่เด้ๆมันออกขาวดำๆหั่นน่ะเห็นบ่ ดำๆเห็นเด้ว้าเด้มันออกดำๆหั่นน่ะ คือกันเนาะ เออออกดำๆ
กินอยู่เตียง
นี่นะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็คือ
ไม่ใช่นี่ใช่นี่
เอาจบ
ได้จะหมากว่าเนอะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่คือหมากพี่พวนเขาพอมันเกิดไปเอาเนาะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะออกรสส้มๆมันบ่ได้หวานนะ มันก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในเราก็กินทั้งเม็ดทั้งเม็ด
เทลงหันแล้วก็ยกขึ้น
พอเขียนน้ำกันแล้ว
นี่โอ้นี่แดงเนี่ยมันแดงมันสุกเลยนี่
นี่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 
แดงสุกเลย
นี่น่ะ
นี่เออ สว่านปิดออกไปเลย
นี่ก็ยกกะละมังนะ
นี
ใส่ข้าง่ให้ตาโปก
ได้เป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้เป็นที่
โอเคพอแล้วจบคลิป
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคันถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย กันเนาะ
ตั้งไปดู
กินกับสาวลิน
ตั้ง
อยากกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะ มาเด้อท่านผู้ชมกินหมากพี่พวน ຊີ້ໃຫ້เบิ่งดู ยุงให้เบิ่ง ยุง ของขวัญ หมากผิผ่วน
โอ้
แซ่บ
ย
นี่
แซ่บเนาะ แซ่บขนาด